อีกหนึ่งเรื่องอาชญากรรมที่เรียกได้ว่าแพร่ระบาดกันเหลือเกินอาชญากรรมออนไลน์
ครับ
สั่งของออนไลน์ต่างๆ ไม่ตรงปกบ้างละไม่ส่งของบ้างละส่งของล่าช้าบ้างละเรื่องนี้ทางด้านสคบเขาได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามานะคะ ในส่วนของการสั่งของออนไลน์ผ่านระบบแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์อะไรต่างๆ มีเสียงร้องเรียนเข้าไปมากมายทีเดียวทางสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ของไม่ตรงปก บางคนก็สั่งของมีพัสดุมาเรียกเก็บเงินปลายทาง แต่ตัวเองกลับไม่ได้สั่ง ล่าสุดทางด้านสคบเองค่ะ ก็ออกกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคค่ะกำหนดให้บริษัทขนส่งเนี่ยเปิดเผยข้อมูลการติดต่อร้านค้า แล้วก็ให้สิทธิผู้บริโภคเช็คของก่อนที่จะจ่ายเงิน แล้วก็คืนเงินได้ภายใน 5 วันด้วยค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจ การให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทาง เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน ซึ่งจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับบรรดานักช็อปออนไลน์นี่แหละค่ะ ผลที่จะตามมาก็คือ การกำหนดมาตรการส่งดี หรือว่า D Delivery ให้กับผู้ประกอบธุรกิจ ให้บริการขนส่งสินค้า ต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้า และก็ผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อสกุลผู้รับเงิน พร้อมกับหมายเลขติดตามพัสดุ พร้อมกำหนดให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้า ถือเงินค่าสินค้าเป็นระยะเวลา 5 วัน ก่อนนำส่งเงินให้กับผู้ขาย เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีโอกาสแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้าแล้วก็ขอเงินคืนได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะยังให้สิทธิผู้บริโภคสามารถเปิดดูสินค้าก่อนที่จะทำการชำระเงินได้ โดยหากพบว่ามีปัญหาตามที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ ผู้บริโภคก็สามารถปฏิเสธที่จะจ่ายเงิน แล้วก็สามารถที่จะปฏิเสธไม่รับสินค้าได้ด้วยค่ะ